ครับนี่แล้วนี่คือบรรยากาศการ ซ้อมกีฬาสีนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ โพสท่าได้สุดยอดมาก
พี่เขาไปไหนแล้วก็ไปหาร5
ไม่รู้สิ เอ๊ะเราแอบสองสาวเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ครับเล่นแต่บีบีครับ ไม่ทำอะไรเลย
ดีจ้า
อะไรอะไรโบกอะไรอะไร
เฮ้ยต่อยคนถือกล้องปื้
เอื้อ
กล้องพัง ทำให้มันเร็วได้ไหม ถ่ายอะไรนิ้วนี่เราทำอะไรกันดีไม่ผู้ถ่ายคนถือ
ไม่ถ่าย
อย่าเกรียนแตกไม่ไอโชตะ
ไม่ให้เว้ย อย่า
น้องๆร้องเพลงที่อะไรเราไปก่อนเถอะ
โอ้โหดูแบบไม่อายใครนะครับเนี่ย ขอโทษนะครับมันหน้าด้านมาก
กันไว้ดีกว่า อ่ะน้องๆที่แล้วพี่บอกว่ายังไงนะแต่เราพี่อะไรมาใช่ไหม
เป็นผมนี่ผมคงไม่กล้าเต้นหรอกครับ
ใช่ไหม ห้องได้ก่อน
โอ้ แล้วก็ตะโกนซะโอ้โห
อุ้ย
บอกกับมันบอก
กล้องไง
เพลงนอก
เขินนะอย่าถ่ายได้ปะ เขินนะกล้อง เขินอ่ะ
Phiriyalai พร้อม
คราม
ซ้อมเพลงก่อนนะคะวันศุกร์ที่แล้วใครไม่ได้มาบ้าง
ไม่พร้อมได้ไงดูหน้าดูสีหน้าดิครับโอ้โห
ถ้าใครมานั่งตามแถวเลยนะคะ อ่ะ
อันนี้มันต่อเหรอ
3 4 Phiriyalai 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 พวกเราอยู่นี่พวกเราอยู่นี่ Piriyalai ของเราอยู่นี่พวกเรา Piriyalai โหเอาใส่กันได้วันนี้เอ้า
ตะโกนทำไมอ่ะเนี่ย
Phiriyalai
ดูความทรมานของน้องๆเขานะครับ ทุกคนสีหน้าไม่ค่อยสดใสกันเลยครับ ดูครับ
น้องขยับขึ้นมา
วุ่นวายครับ
น้องขยับขึ้นมา อันนี้ร้องว่ายังไง จากศักดิ์ศรี
พอละไรสาระ
ลงแน่
โอ้โหยิงครับไม่สนกล้องครับโอ้โห โอ้นี่ก็จอด รถที่ไหนไม่จอด นี่ก็ไล่ครูครับโอ้โหเดี๋ยวฟ้องครูละโอ้โห
มาได้จ้าแถวเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ YouTube โอ้โห
ไปเร็วค่ะน้องน้องน้องขยับขึ้นมาค่ะน้องขยับขึ้นมาเพื่อนข้างหลังไม่ได้นั่งค่ะขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาน้องเอส
โอ้ยเขากลัวพี่หรือเปล่า
ขยับขึ้นมาค่ะน้องขยับขึ้นมา
เขากลัวพี่แน่ๆเลย
เพื่อนจะไม่ได้นั่งเพื่อนข้างหลังไม่ได้นั่ง
มันเขินนะ เขินน่ะ ลกอะพี่ดิบ แต่มันตลอดเขินก็ได้เขินนะ เขินมาก
รักสมาคมต้อง
โคตรบากองเลยครับคุยคนนี้ไอ้ไม่ใช่โอ้โหกระเทยดิ
มา
ยอดครับยอด
ปีแถวอ่ะปีแถว น้องคนไหนยังไม่ได้
อะไรอะไร
อามหลูกปีวัดอันนี้แจกของแถวนี้ปีครับเอาไปแจก เวง
นอนไหม
ร้อนไหม
เฮ้ยพี่เป็นกระเทยไม่ใช่เหรอ
โรงเรียนที่นี่สายสีเลยฮะเข้ามาได้นี่ น้องแถวนี้ไม่ครบนะเพื่อนไปไหน ที่สองไป
เขากลัวพี่อะครับ
ไปไหนคะ
อย่า
เทียนไม่เหรอ
ไม่เป็นไร
เทียงอีก
หายไปไหนคะ
มันอย่ามาโต้ภาษาไทยนะ
แถวไหนครบสี่บ้างยกมือ
เลย
แถวไหนครบสี่บ้างยกมือหน่อย
ตกภาษาไทยมากเลย
ที่จะได้หาคุณข้าวเพิ่ม แถวไหน โอ้ย ทำไมแถวนี้หายไปไหนหมดคะแถวนี้หายไปไหน
ควอเตอร์ลูก
ดูหน้าโคเบสตาร์ครับโอ้โหโคตรเครียดเลยครับ ทำไมเนี่ยแต่เอาผมเนอะ อย่า ดูพวกครับ อะไรไปเล่นกล้อง
เดี๋ยวเราก็มาร้องเพลง
ห้องโมยากมาอย่างนั้นนะ
แต่
สรุปไปย่างห้องต่อยใครไม่ทำอะไรไปยังไงในห้องก่อน
อ้าวทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ้โห
ขึ้นมือผม ยังไงทวนท่าแล้วยังไง ขึ้นมือผม
พี่รังแกน้องครับ
ขึ้นมือผม
ดูครับดูหน้าครับ
รอบแรกตกนอกรอบสองเขาตกนะครับ ดำจา เอาสาระสิครับขึ้นมือผม ขึ้นมือผม 3 4 1 2 3
จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อใน งานกีฬาสีนะครับ สวัสดีครับ
2 3
ชายอยาก
นี่ก็ดูไปนะคะ เอ็กไอแอล
ดะไป อะไรเนี่ยเรียกนายแล้ว เออพี่อยู่ เฟิร์สไปกำดิ จำอะไร ป้าย X อะไรทุกอย่าง X O X ไอ้บางบอยคืออะไร X ไง การแยกเป็นต้น X ทำไมอ่ะ X คืออะไร
ปาล์มถ้าสมมติเป็นซื้อขอไปเสร็จไม่ด้วยเด้อ เอามายืนยัน
ปัญหาความคิด เออน้องๆน้องๆเคยฟังเพลง
กู้งานครับกู้งาน
ที่อะไรตอนที่แบบว่าเปิดตอนนี้ไหม วันจันทร์นะ ไม่ใช่ยังบอไซดอกที่ว่าอันที่เฟิร์นของศาสตร์คุณยอเต่าแล้วกันวันจันทร์ของกันที่เปิดแบบให้ตรงเพลง อีหยังประมาณนั้น ว่าวมั่วอีหยังหลายมุกว่าวเพิกแน่ว่าวเพิกว่าวซื่อๆเลย บ่มั่วเด้ คนลาวเขากันละเด้ อ่ะนะคะน้องๆเออนี่แหละมันจะเป็นรูปแบบนั้นนะคะจะเป็นแนวจะเป็นแบบเต็มเพลงประมาณนั้นเลยค่ะ เออนั่นแหละ
ถ่ายเพื่ออะไรนี่
แน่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 แล้ว
ถ่ายเอาไว้
แล้วก็เพลงต่อไป
ไม่มีใครเทียบ
ลูกพึ่งในเพลง
ฟ้าดำดำดำ
ต้อยอะค่ะลูก
เอามาเป็นยังมาเป็นยังเอาอ่านก่อนอ่ะ